สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง พระสกล ไม่สิขอโทษอยู่ดีๆ ขอโทษนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง อยู่ดีๆมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงนะครับ ผมทำให้ท่าทองตา เลือดแววมาถึงตัดที่ท่าทอง ที่ จากไหนเราต้องพยายาม วันนี้ ไปบอกกัน โอ้ผมก็ขอโทษทีนะพอดีตอนนั้นผมลบลบวีลบอันนี้ทิ้งนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมจะมาสมัครมาสมัครรหัสใหม่นะ ทุกคนเอ่อ ถ้าเห็นว่าผมทำทำคลิปทำคลิปว่าพูดค้างไว้เออเอาเป็นว่า ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีรหัสผมมันหายไปแล้วนะ ผมต้องสมัครสมัครรหัสใหม่นะ ผมจะลดลดระยะทำให้ชื่อสั้นลงนิดนึงนะเพราะ ปกติผมจะใช้ชื่อที่ยาว
วิ่งไม่ได้เดี๋ยวล้มนะหล่นลงไปข้างล่าง
ผมอัดกลางคืนนะ อาจจะมืดนะ แต่น่าจะไม่มืดหรอกเพราะในกล้องไม่อยู่ในโทรศัพท์นะ โอ้โหเมื่อกี้แค่จอติดดับ ผมรู้ได้ไง ต้องฟังนั้นก่อน ไปปรับแต่งหน้าตัวละคร ที่ชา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  ชาผมชอบที่ชา ชาผมชอบที่ได้เธอมันเนื้อเธอไม่อยู่เป็น ผมที่คือสุดท้ายเธอเป็นชอบที่คายเธอมันเนื้อเธอไม่รู้เธอ ชอบที่ชาย เราจะไปชอบที่ได้ ถ้ามันเนื้อเธอไม่เอาเราผมจะไปชอบที่ชาย ผมจะไปชอบที่ชาย ไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่าสวรรค์ที่ไป ผมว่าจะมีใบหน้าฟรี ฟรีแบบอื่นมาอีกนะ เออไม่ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีใบหน้าฟรีนะ นี่ใบหน้าฟรีที่ผมใช้ใบหน้านี้แล้วกันนะ ไปนะ หลังจากแต่งตัวเสร็จแล้วไปเล่นกันเลย วันนี้เราจะมาเล่นแบบ แบบนี้นะ มา ที่เขาบอกว่ากิน เล่น จะมาเล่นกัน บอกไม่เลยนะแค่แป๊บเดียวนะ ไม่งั้นมัน น่าจะลงคลิปไม่ได้ ก็ผมไม่ได้ใส่ไปตัวพีออกนะ ผมจะมารีวิวให้ดูสักครึ่งนึง เออนะ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับ